ไม่เก้าคู่เลยเก้าคู่ แล้วนะ แปดคู่เลย แปดคู่เลยวะ เพิ่มเก้า เท่ากับเก้าอะฮะ ถูกวะเนี่ยงง
4 -3 บวก8 -9
อืม
-9 บวก6
เพิ่มหกไม่ใช่บวกหกอะไรนู่นนี่
หรอเพิ่ม6อะครับ ต่อไป4เพิ่ม4เพิ่ม5 -1 -2เพิ่ม3ได้ ต่อไปนะคะ2
อะไรนะ
2 2เพิ่ม1เพิ่ม5 -3เพิ่ม4ได้เท่าไหร่คะ ง่ายจังเลย4 4
แล้วก็
-2 -2เพิ่ม1 -2 เพิ่ม8
ฮะ
เอาเริ่มใหม่4
แป๊บนึง
4ลด2เพิ่ม1ลด2เพิ่ม8ได้เท่าไหร่คะ ต่อไปนะคะ2เพิ่ม2โอเว่น
ฮะ
เพิ่ม2เพิ่ม2เพิ่ม5ลบ6ลด3เท่าไหร่ ทำถูกไหมคะ
โอ้
ต่อไป1
โอ้
เพิ่ม3ลด4เพิ่ม7เพิ่ม2ได้เท่าไหร่คะ แล้วทำไมได้9เยอะจังเลยอ่ะถูกปะ
อืม แม่เดี๋ยวสอบนะ
ไม่เป็นไร โอ้ทำของโอ้
แม่ไม่เป็นไรแม่9แม่เพิ่ม9แม่เพิ่ม9ใช่ไหม แม่ จับมือนะมือแม่ถนัดมือข้างไหน
ไปข้างหน้าข้างขวา
ขวาเนาะ แม่เดี๋ยวช่วยจับให้ แม่ขึ้น9ใช่ไหม
นี่อันนี้
ไม่
3
3เพิ่ม3แม่ไม่
3
3